สวัสดีครับผมช่องไอป่านหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ วันนี้จะมาแชร์ ความรู้สึกนะครับหลังถอดแหนบบรรทุกออกนะครับ ก็อันนี้ก็ผมทำเป็นทรงหน้าเดิมนะครับหลังเอาออกเป็นสามนะครับก็คือใช้กล่องโหลดสองนิ้วแล้วก็ชักแผ่นออกหนึ่งแผ่นหนึ่งนะครับก็เท่ากับเป็นน่าจะเป็นสามนะครับ หน้าเดิมหลังสามนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวแหนบกันนะครับ นี่นะครับก็คือ ผมได้ชักแหนบบรรทุกออกนะครับ แผ่นหนึ่งก็คือแผ่นล่างสุดครับแล้วทีนี้ก็ใส่ กล่องโหลดสองนะครับแล้วก็ใส่ สาแหรกนะครับเป็นตัวแปดนิ้วนะครับถ้าจะไม่ผิดเนาะ แล้วก็มีโช้คของแคมโบนะครับ ปรับแปดระดับนะครับแล้วก็ กันโคลงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ความรู้สึกหลังติดตั้งและใช้งานนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ความรู้สึกนะครับก็คือถามว่านิ่มไหม นิ่มนะครับนิ่มไปทางออกแนวย้วยเลย เรื่องเอ่อเวลาลูดเอ่อพวกหลุมคอนกรีตนิ่มครับมันก็ดีอยู่แต่ทีนี้มัน มันรถมันไม่ balance ไม่ค่อยดีครับมันมันออกไปแนวโยนมากครับยิ่ง ถ้าเราสาดโคลงแรงๆนี่คือเหมือนบิวเลยขนาดมีกันโคลงก็คือถ้าไม่มีกันโคลงคือแบบ เอาไม่อยู่เลยสาดไปทั้งคันโยกไปทั้งตัวนะครับ พอมีกันโคลงก็เหมือนมันล้างไม่ไปจะไปที่มันล้างไว้หน่อยนึงก็ดีขึ้นมาหน่อยนึง ถามว่าเราปรับโช้คแล้วถ้าเบอร์หนึ่งคือยิ่งย้วยมากเลยเอาไม่อยู่แต่มันนุ่มคือนุ่มมันนุ่มจริงๆแหละ พวกผ่านคอนกรีตคือดีมากเลย ลองปรับเจ็ดแปดมันก็เริ่มเริ่มกระด้างนะคือเจ็ดแปดอะคือเริ่มกระด้างกันแหละ แต่ความรู้สึกผมผมว่า มันมันย้วยไปไหนขนาดขับไม่เร็วนะขับไม่เกินร้อยยี่ยังย้วยเลยครับ แต่มันได้นุ่มจริงๆแล้วก็เรื่องการบรรทุกนะผมก็ว่าเต็มที่ก็ ไม่น่าจะเกินเกินตันนะเรื่องการบรรทุกนะแต่ผมยังไม่เคยลองนะครับอันนี้คือลอง เอ่อลองก็เลยลองลองใช้นะครับผมใช้ได้ไม่ถึงเดือนเลย ไม่ไหวครับก็เลย เอามาแชร์ก็เดี๋ยวผมจะเซ็ตช่วงล่างใหม่อีกรอบนึงนะครับก็เดี๋ยว ยังไงก็เดี๋ยวมาแชร์กันอีกรอบนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ